ชุบชูใจให้คนอื่น ยิ่งทำให้พลังงานของคุณเติบโตยิ่งขึ้นค่ะ เป็นไหมคะที่บางครั้งเราเห็นคนที่เขาอ่อนแอ ท้อใจไปต่อไม่ไหวในธุรกิจหรือชีวิตของเขา วันนี้คือโอกาสของคุณเลยนะ ที่จะชุบชูใจเขาให้มีขวัญและกำลังใจ คุณรู้ไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองเห็นคนอื่น แล้วคุณรู้สึกอยากช่วย พลังข้างในของคุณนั้นเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปเยียวยาเขาไปฟื้นฟูใจเขา มันอาจจะทำให้เขามีกำลังใจในการไปต่อก็ได้ ยกตัวอย่างของครูนะคะ ตอนที่ครูเนี่ยอยู่ในห้องเช่า แล้วมีเพื่อนบางคนมาบอกเราว่าเฮ้ยสู้ๆนะ แค่คำว่าสู้ๆนะคำเดียวเนี่ยมันทำให้เรามีพลังไปต่อเลยนะ ร้องไห้ด้วยเสียใจด้วยแหละนะคะ ที่ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ แต่ผลสุดท้ายแล้วคำว่าสู้ๆนะของเพื่อน มันกลับทำให้เราได้พักเยียวยาในหัวใจของเรา คุณอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ค่ะ ที่ส่งข้อความบางอย่างไปกระตุ้นให้คนบางคนเขารู้สึกถึงว่าเขายังมีคุณอยู่ตรงนี้ หรือคุณสามารถทำได้นะ เป็นกำลังใจให้นะ ถ้อยคำเล็กๆ ความรู้สึกในหัวใจของคุณที่ปลอบประโลมคนอื่น ด้วยความจริงใจของคุณ มันเป็นสิ่งที่ฟรีทั้งหมดเลย คุณสามารถเลือกใช้คำพูดที่ทำให้คนไปต่อได้ วันนี้ Kru Sunrise ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะ ให้กำลังใจกับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาควรได้รับโอกาสนี้ เหมือนเราเป็นพรที่ไปชุบชูใจให้กับเขา เพียง message ง่ายๆ และความจริงใจของคุณจะไปเหนี่ยวนำให้คนคนนั้น เกิดความรู้สึกสะเทือนอารมณ์ แล้วทำให้เขาอาจจะไปต่อได้เหมือนครูในวันนั้นก็ได้ค่ะ วันนี้การสร้างชีวิตการสร้างธุรกิจคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเงินของคุณมาจากผู้อื่น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นผู้อื่น เหมือนเห็นตัวเราเขาล้มได้เขาเหนื่อยได้ เราให้กำลังใจได้ แบบนั้นเยี่ยมเลยนะคะ เพราะผลสุดท้ายแล้ววันหนึ่งผู้อื่น ก็อาจจะอยากตอบแทนคุณในชีวิตและธุรกิจของคุณนั่นเองค่ะ Kru Sunrise สร้างคอร์ส 21 วันที่ดีที่สุดในโลกไว้ คุณสามารถขอฟรีที่ @krusunrise6969 เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ชุบชูใจคนในทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ทำแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ Kru Sunrise ที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่